ภายหลังจากที่บริษัทเลเว่ออโต้โมทีฟจำกัด ซึ่งเป็นบริษัทผู้จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า BYD ประกาศลดราคาในกลุ่มรถยนต์ไฟฟ้า New BYD Atto ทรี รวมทั้งสิ้น สี่ รุ่น โดยให้เหตุผลว่าเพื่อฉลองเปิดโรงงานผลิตรถยนต์ BYD ครั้งแรกในประเทศไทย ซึ่งรวมส่วนลดได้สูงสุดถึง สามแสนสี่หมื่น บาท สร้างความไม่พอใจให้ผู้บริโภคที่ซื้อรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวไปก่อนหน้านี้ และนัดรวมพลยื่นร้องเรียนต่อสคบ เพราะผู้บริโภคบางส่วนไม่ได้รับความเป็นธรรมเทียบเท่าผู้ซื้อรายใหม่ ล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาล นางสาวจิราพร สินธุไพร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า หลังจากสำนักคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค เชิญผู้จัดจำหน่ายและให้บริการหลังการขายรถยนต์ BYD เข้ามาปรึกษาหารือ และได้เชิญผู้ร้องเรียนเข้ามาให้ข้อมูลพร้อมหลักฐาน และรับทราบความต้องการแล้ว ผู้จัดจำหน่ายได้ออกมาตรการเบื้องต้น ด้วยการให้ชาร์จไฟฟ้าฟรีใน สองพัน สถานีชาร์จทั่วประเทศ เริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยมาตรการดังกล่าวสามารถใช้สิทธิ์ได้เฉพาะลูกค้าเก่า ที่ซื้อรถยนต์ก่อนลดราคาซึ่งมีอยู่ประมาณ ห้าหมื่น คัน โดยจะแจ้งรายละเอียดเงื่อนไขอีกครั้งในภายหลัง ทั้งนี้มาตรการดังกล่าวนับเป็นมาตรการเบื้องต้น ส่วนมาตรการอื่นๆจะขอนำกลับไปพิจารณา และทำการบ้านเพิ่มเติมกับทางบริษัทต่อไป โดยจะมีการเชิญตัวแทนบริษัท และผู้ร้องเรียนเข้ามาไกล่เกลี่ยกันอีกครั้ง และจะแถลงข่าวให้ทราบกันอีกครั้ง